รถเก๋งอีโคคาร์ขนาดใหญ่นะคะ ต้องยกให้เจ้า NISSAN ALMERA คันนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี บอกเลยนะคะว่าประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะคะ คันนี้ก็ได้เป็นสีแดงเลยนะคะ ก็คือขับไกลๆนี่มองเห็นเลยนะคะ รถสวยมากน้องอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน เท่านั้นเองเนาะ เดี๋ยวดูรอบๆคันกันก่อนเลยนะ คันนี้กันสาดมีมาให้นะคะ ทางด้านหลังของเขาเลยนะคะ เป็นตัว SportTech นั่นเอง อ่ะไปดูนี่เลยนะคะ ฝาถังน้ำมันอยู่ทางด้านซ้ายเนาะ คันนี้นะคะก็เติมน้ำมัน เก้าหนึ่งเก้าห้า นะคะ อี ยี่สิบ อี แปดห้า นะคะ เติมได้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะมีกล้องหลังมาให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้ถึง หนึ่ง สอง สาม จุดกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวดูภายในบ้างนะคะ นะคะ ที่จับก็จะเป็นแบบโครเมียมก็คือเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถเนาะ นี่เลยนะคะ ภายในของเขา ก็จะเป็นสีดำกุญแจรีโมทนะคะ คันนี้นะคะก็เลขไมล์อยู่เพียง แปดหมื่นหกพัน โลเท่านั้นเองนะคะ เลขไมล์แท้เลขไมล์เดิมเลยนะจ๊ะ เกียร์อัตโนมัติขับง่ายขับสบายเลยนะคะ ทางด้านคอนโซลของเขานะคะ ก็วิทยุ ซี ดี ใช้งานได้ปกติเชื่อมต่อได้เลยนะคะ นี่จะตาได้ชมเห็นไหมก็คือแบบแช่เดียวติดเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงทุกอย่างใหม่หมดเลยนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาหานุกได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด บอกว่ามาหานุกได้เลยนะคะ นุกให้ขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ แล้วก็จองเพียง เก้าสิบ บาทเท่านั้นอีกเช่นกันนะคะ ใช้เงินโอนเพียง เก้าสิบ บาทด้วยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพออกง่ายๆเลยนะคะ ถ้ามาออกกับนุกนั่นเองนะคะ นุกรอรับสายอยู่นะคะ <laughs> แต่แต่แต่